สิ่งที่เป็นที่พึ่งในยามยากของเรา คือศีล ที่เราได้สมาทาน รักษาอย่างดีแล้ว ศีลเป็นมิตรแท้ในเรือนกาย และเรือนใจของผู้คน ทั้งยังมีอุปการะ ในยามคับขัน ที่เมื่อมรณะภัยมาถึง ศีลที่บุคคลรักษาดีแล้ว ย่อมพายพ้นภัย และนำไปสู่สุคติเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยานพาหนะ เป็นมิตรของคนเดินทางในโลกนี้ แต่ศีล เป็นมิตรแท้ของคนเดินทางในปรโลก ผู้ฉลาดควรทำมิตรแท้ให้มั่นคง ด้วยการรักษาศีล เพราะความสุขที่เกิดจาก การได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัติ ย่อมต้องอาศัยศีลจะเป็นบรรทัดฐาน เมื่อ เรามีศีลมั่นคง บริสุทธิ์ผ่องใส การเจริญสมาธิภาวนาก็จะก้าวหน้า ดังนั้น ผู้แสวงหาพระรัตนตรัย ต้องมีพื้นฐานการรักษาศีลที่มั่นคง สมบูรณ์ ไม่ด่างพร้อย เพื่อรองรับการเข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในโสนทินนาวิมาน ความว่า ดิฉันได้เข้ารักษาอุโบสถ อันประกอบด้วย องค์แปดประการ ตลอดวันสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ และวันปักแปดค่ำแห่งปัก ตลอดปาฏิหาริยปัก เป็นผู้สำรวมด้วยดีในศีลทุกเมื่อ เพราะบุญนั้น ดิฉันจึงมีวรรณะ สว่างไสวไปทุกทิศ อิทธิผลทุกอย่างจึงสำเร็จแก่ดิฉัน และโภคสมบัติทุกอย่าง ที่น่ารักจึงเกิดขึ้นแก่ดิฉัน วิถีชีวิตของมนุษย์ยุคปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยี และวิทยาการที่เกิดขึ้นใหม่ๆตลอดเวลา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางภาคทฤษฎี อันหลากหลายมากมายเหล่านั้น ล้วนเป็นไป เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องการยกระดับจิตใจนั้น ต้องเริ่มต้นยกระดับกัน ตั้งแต่เรื่องของศีลห้า โดยเฉพาะศีลแปดหรืออุโบสถศีล ซึ่งเป็นที่รู้กันมาแต่ครั้งโบราณ ทั้งผ่านการพิสูจน์มายาวนานว่า เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพ ในการยกใจให้สูงขึ้นไปตามลำดับ ศีลนอกจากจะทำให้ มีใจสูงในภพชาตินี้แล้ว ละโลกไป ก็ได้ไปเสวยสุขในภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีก คือ เป็นชาวสวรรค์ในเทวโลก เสวยสุขด้วยอานุภาพบุญ ที่เกิดจากการรักษาศีลห้า และศีลแปดอย่างเคร่งครัด การรักษาอุโบสถศีล ยังคงทันสมัยและใช้ได้ผลเสมอ ไม่ว่าโลก จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม เพราะฉะนั้น วันนี้ หลวงพ่อจะนำเรื่องศีลแปด หรืออุโบสถศีล มาเล่าให้ลูกๆได้ศึกษากันเอาไว้นะจ๊ะ โดยทั่วไปเนี่ย เราจะใช้คำว่าศีลแปด ซึ่งจะสมาทานรักษา ในวาระพิเศษ เช่นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา หรือจะรักษาเป็นประจำก็ได้ที่ชาวพุทธนิยมใช้คำว่าอุโบสถศีล เพราะจะสมาทาน รักษาเฉพาะในวันพระ คือทั้งข้างขึ้นและข้างแรม สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ หรือเจ็ดค่ำแปดค่ำ ทั้งศีลแปด และอุโบสถศีลนั้น ต่างมีข้อที่ต้องรักษาเหมือนกันคือ หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี ตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทานา เวรมณี ตั้งใจงดเว้นจากการลักทรัพย์ สาม อปรมจริยา เวรมณี ตั้งใจงดเว้นจากกรรมอันเป็นข้าศึก ต่อพรหมจรรย์ สี่ มุสาวาทาเวรมณี ตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จ ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี ตั้งใจงดเว้น จากการดื่มสุราเมรัย อันเป็นเหตุแห่งความประมาท หก วิกาลโภชนาเวรมณี ตั้งใจงดเว้น จากการบริโภคโภชนะในเวลาวิกาล คือตั้งแต่เที่ยงไปแล้ว จนถึงอรุณขึ้นของวันใหม่ เจ็ด นัจจะคีตวาทิตวิสูกทัสนะ มาลาคันทะวิเลปนะ ธารณมันดนะ วิภูสนัฏฐานาเวรมณี ตั้งใจงดเว้นจากการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรี ดูการละเล่นต่างๆอันเป็นข้าศึกต่อการกุศล ตลอดจนการลูบไล้ ทัดทรงประดับตกแต่งร่างกาย ด้วยดอกไม้ของหอม เครื่องฉาบทา แปด อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณี ตั้งใจงดเว้นจากการนอน ที่นอนนั้นสูงใหญ่ สำหรับศีลข้อสามนั้น ทรงมุ่งให้ประพฤติพรหมจรรย์ เป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ทำตนเหมือนพรหม เพราะในพรหมโลก เว้นขาดจากเมถุนธรรม เสวยสุขด้วยฌานสมาบัติ เพราะฉะนั้น เรื่องกามคุณก็มีอยู่เฉพาะ ในกามภพนี่แหละ ส่วนข้อที่หก เจ็ด และแปด ที่เพิ่มขึ้นมานั้น เป็นการสนับสนุน ให้การประพฤติพรหมจรรย์ มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งขึ้น แม้วิธีการพัฒนาจิตใจ ในเบื้องต้นจะมีเพียงแปดข้อ แต่กลับมีประสิทธิภาพเป็นเยี่ยม ในการขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าในช่วงเวลาใด ชีวิตจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยามที่เกิดทุกข์ภัย หรือปัญหาต่างๆ ศีลแปด จะเป็นที่พึ่งพาได้เสมอ เหมือนดังเรื่องต่อไปนี้นะจ๊ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน กรุงสาวัตถี สมัยนั้น อุบาสิกาท่านหนึ่ง ชื่อโสนทินนา ในเมืองนาลันทา มีศรัทธาเลื่อมใส บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่ ด้วยความเคารพ มีนิจศีลที่บริสุทธิ์ นิจศีลก็คือศีลห้านั่นเอง นางสามารถ รักษาได้โดยไม่ขาด ไม่ด่างไม่พร้อย นอกจากนี้ ยังรักษาอุโบสถศีลทุกวันพระอีกต่างหาก โสนทินนา ได้รับรสในการฟังธรรม เมื่อเจริญกรรมฐานในอริยสัจสี่ ศีลที่บริสุทธิ์ของนาง ก็ส่งผลให้ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันบุคคล ต่อมาวิบากกรรมในอดีตตามมาทัน ทำให้นางเกิดล้มป่วย ด้วยโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ นางรู้ว่า ไม่นานตัวเองต้องตาย จึงสมาทานศีลแปด และหมั่นนึกถึงศีลที่รักษาได้ อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ ควบคู่การ ทำใจหยุดใจนิ่งอยู่ภายใน ที่เกิดจากการได้บรรลุธรรมกายพระโสดาบัน เมื่อนางสิ้นใจ บุญนั้นก็ได้หนุนส่งให้ได้ไปบังเกิด ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานเถระ ได้เหาะขึ้นไปบนสวรรค์ เห็นวิมานของเทพธิดาสว่างไสวเป็นพิเศษ จึงเข้าไปสอบถามว่า ดูก่อนเทพธิดา ท่านมีวรรณะงาม มีรัศมี สว่างไสว ไปทั่วทุกทิศ เหมือนดาวประกายพฤกษ์เพราะบุญอะไร และเพราะอะไร โภคสมบัติทุกอย่างที่น่ารัก จึงเกิดขึ้นแก่ท่าน ดูก่อนเทพธิดา ผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามท่าน ครั้งเป็นมนุษย์ ท่านได้ทำบุญอะไรเอาไว้ และเพราะบุญอะไร ท่านจึงมีอานุภาพ รุ่งเรืองอย่างนี้ และรัศมีของท่านจึงสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ เทพธิดามาถูกพระเถระถามแล้ว ก็ดีใจ ได้กราบเรียนถึงผลแห่งบุญของตัว ให้ท่านฟังด้วยความปลื้มปิติว่า ชาวเมืองนาลันทา รู้จักดิฉันโดยนามว่าโสนทินนา ดิฉันเป็นอุบาสิกาอยู่ในเมืองนาลันทา เป็นผู้สมบูรณ์ในศรัทธาและศีล ยินดีในการบริจาค มีจิตผ่องใส ได้ถวายผ้านุ่งห่ม อาหารเสนาสนะ และเครื่องประทีป เครื่องอุปบริโภค แก่พระอริยะผู้ปฏิบัติตรง เป็นผู้สำรวมในศีล เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาต เว้นห่างไกลจากอทินนาทาน จากการประพฤติผิดในกาม สำรวมจากมุสาวาท และจากการดื่มน้ำเมา ดิฉันเป็นผู้ยินดีในสิกขาบททั้งห้าข้อ มีปัญญาเฉลียวฉลาด ในอริยสัจ เป็นอุบาสิกาของพระโคดมผู้มีจักษุ ดิฉันยินดีในการเข้า รักษาอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดวันสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ และวันแปดค่ำแห่งปัก และตลอดปาฏิหาริยปัก เพราะบุญนั้น อิทธิผลทุกอย่างจึงเกิดขึ้นแก่ดิฉัน ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ดิฉันขอบอกต่อท่าน ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ ดิฉันได้กระทำบุญใดไว้ เพราะบุญนั้น ดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และรัศมีของดิฉันจึงสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานิสงส์แห่งศีลนั้น ไม่เพียงแต่สร้างมนุษยสมบัติ ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันชาตินี้เท่านั้น ยังสร้างทิพยสมบัติอันลื่นเริงบันเทิงใจ ให้เกิดขึ้นอีกด้วย และสามารถนำพาให้ไปสู่ภพภูมิที่วิเศษ คือนิพพาน เมื่อชีวิตไปสู่สุคติได้ด้วยศีล การละจากโลกนี้ของผู้มีศีล จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าหวาดกลัวแต่อย่างใดเลย การเข้าถึงเทวโลก ได้เสวยทิพยสมบัติ จึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้มีศีล ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ หรือปาฏิหาริย์ใดๆหากแต่เป็นอานิสงส์ของการรักษาศีล อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ แต่นั้นหลวงพ่อว่า เราทุกคนควรหันมาให้ความสำคัญ กับการรักษาศีลกันอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะวันพระ เป็นวันสว่าง วันแห่งชัยชนะ ควรสมาทานรักษาศีลแปด หรือขจำอุโบสถศีล ทำใจให้ปลอดกังวล จากนิวรณ์ทั้งหลาย เราจะได้เจริญสมาธิภาวนา ให้เข้าถึงพระธรรมกาย อย่างเป็นสุขใจกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์